ถึงญี่ปุ่นแล้ว
ในไอเดียแรกคือในสคริปต์เนี่ยเราอยากให้นางเอกได้เดินทาง เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีสักฉากหนึ่งที่เขาควรจะเดินทางไปแสวงหาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตในต่างประเทศ
มีฝรั่งมาด้วย
ญี่ปุ่นมันเป็นอะไรที่คนไทยจับต้องได้ รู้สึกว่าการมาญี่ปุ่นแล้วเป็นโตเกียวเนี่ยผมเคยเห็นภาพนี้บ่อยมาก ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีเมืองแปลกๆ ที่เราไม่เคยเห็น search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอ Film Commission ของเมือง saga เขาก็welcome ที่จะให้เราเข้ามาถ่ายทำณที่ saga นะเกาะคิวชูแห่งนี้นะฮะ
เป็นคนโชคดีมากได้มาญี่ปุ่นทุกครั้งไม่เคยจ่ายเงินเองไม่เคยจ่ายเงินเองเลยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เต้ยไม่เคยเบื่อแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเบื่อเลยที่จะมาค่ะผู้คนเขาแบบน่ารักมากค่ะจะเป็นคนที่แบบเวลาเจอเขาก็จะสวัสดีค่ะคุยกันยิ้มแย้มอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ time line จดหมายความทรงจำค่ะเข้าฉายปีหน้าต้นปีนะคะฝากไว้ด้วยค่ะบ๊ายบาย